นาฏ
การค้าเสรีนะคะ ประเทศไทยของเราค่ะได้มีการเตรียมเจรจาข้อตกลงการค้าเสรีกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ เพื่อเสริมสร้างด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยนั่นเองค่ะ ทางด้านของนายอนุชาบูรพชัยศรีท่านรองเลขาธิการฝ่ายนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าไทยเตรียมเจรจาการทำการค้าเสรีกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 จากกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งเชื่อมั่นว่าความตกลงการเจรจานี้จะสามารถเพิ่มมูลค่าการค้าให้กับประเทศไทย รวมทั้งสร้างโอกาสการพัฒนาทางเศรษฐกิจไทยให้เติบโต
ไทยกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับมีมูลค่าการค้าระหว่างกันสูง โดยสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นคู่ค้าอันดับที่ 6 ของไทยในตลาดโลก และอันดับ 1 ในตะวันออกกลาง ในปี 2565 การค้าระหว่างไทยกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีมูลค่าสูงกว่า 28,000 ล้านดอลลาร์ หรือกว่า 700,000 ล้านบาท การเจรจาเพื่อทำความตกลงการค้าเสรีหรือว่า FTA จะช่วยส่งเสริมสิทธิประโยชน์ทางการค้าระหว่างกันได้มากขึ้น ซึ่งในวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 จะมีการเจรจาความร่วมมือทำการตกลงการค้าเสรี FTA อย่างเป็นทางการ ซึ่งไทยเองจะได้สิทธิประโยชน์การค้าหลากหลายรายการ เช่น สามารถส่งสินค้าไปยังกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง โดยได้รับการยกเว้นภาษี ได้สิทธิ์กับกลุ่มประเทศคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับ ที่ประกอบด้วย 6 สมาชิกประเทศด้วยกันครับ
ซาอุดิอาระเบีย คูเวต โอมาน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ กาตาร์ และก็บาห์เรนไปด้วยนะคะ เชื่อมั่นว่าเมื่อการเจรจาครั้งนี้สำเร็จจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสสำคัญให้กับการค้าของประเทศไทยในตลาดภูมิภาคตะวันออกกลาง ซึ่งรัฐบาลมีนโยบายแสวงหาตลาดการค้าการลงทุนกับต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้านการลงทุน และเพิ่มโอกาสสินค้าไทยสู่ตลาดสากลค่ะ